ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
นี่ค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณนะคะนี่กินดีจริงๆนะคะคุณพี่นี่หนูยังกินเลยสวยขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชายมีอะไรให้สตาร์เวลรับใช้คะ
เอาสตาร์เวลโกจินะครับพอดีว่าแฟนผมให้มาซื้อเขากินแล้วเขาชอบนะครับ
ใช่เลยค่ะสตาร์เวลโกจิของเรานะคะกินดีจริงๆค่ะคุณพี่ขาและที่สำคัญนะคะมีอย.ด้วยนะคะ
ครับ อย.คืออะไรเหรอครับ
อาย
โชเล่แล้วอร่อย
ล้อเล่นค่ะ
เอาดีๆครับผม
ก็หมายความว่าสตาร์เวลของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาค่ะมั่นใจได้เลยค่ะคุณพี่กินดีจริงๆค่ะ
จัดมาให้ผมครึ่งโหลครับคุณผู้หญิง
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวจัด
ครับผม
เฮ้ยยังไงนะ
ส่งให้นะคะ
ไอ้สองเพื่อน
โอ้โหเดี๋ยวนี้หวานกับเมียจังเลยนะแกเนี่ยวันก่อนเห็นพาไปช้อปปิ้งเดินกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสองคนเลยนะ
นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ
เออ
ฉันไม่ได้ชอบไปช้อปปิ้งเมียฉันมันชอบ
อ้าวเหรอ
เออ
ดีแล้วที่แกไม่ชอบแต่ฉันน่ะดีแย่เลย
ทำไมวะ อืม
ก็วันก่อนนะพาเมียไปเดินช้อปปิ้งฝุ่นกระเด็นเข้าตาดิพาไปหาหมอโดนไปสองพันนะ
เออ นี่ฉันจะบอกแกให้นะเว้ย
เออ
แกโดนแค่สองพันฉันนี่ซวยกว่าแกอีก
เออ ทำไมอ่ะ
เมื่อวานซืนพาไปช้อปปิ้งที่พารากอน
เออ
เดินผ่านร้านเพชร
เออ
แสงเพชรสะท้อนเข้าตาเมียฉันเสียค่าแหวนเพชรไปแสนกว่า
เออ โหเป็นแสนเลยเหรอ
เออเสียแม่งแสนกว่าฉันก็เลยเลิกเลย
โอ้ เลิกกับเมีย
เลิกช้อปปิ้ง จะบ้าเลยตีปากแตกเลยเลิกกับเมียได้ยังไง
เออ
นี่ลามปามเมียที่เคารพคบไม่ได้นะสอง
อืมเขาบอกว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยเปรียบเสมือนช้างเท้าหน้า
แล้วเมีย
ควานช้าง
เออควานช้างด้วยพี่สอง